สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ครับอยู่ที่ปราสาทตาควายครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งแต่ปราสาทตาควายนี่ก็เป็น อีกสถานที่ท่องเที่ยว ที่หนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมนะครับจาก นักท่องเที่ยวนะครับทั้งในจังหวัดสุรินทร์นะครับทั้งเดินทางมาจากต่างประเทศด้วย ต่างจังหวัดด้วยนะครับคุณผู้ชม นี่คือบรรยากาศนะครับกับ วันเสาร์วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปด นะครับ นักท่องเที่ยวก็ให้ความสนใจ นะครับ ถ่ายภาพนะครับเพื่อที่เก็บเป็นความทรงจำนะครับเป็นที่ระลึก ไว้นะครับ บายดีปราสาทตาควายนะครับคุณผู้ชม นะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับขึ้นไป นะครับบนปราสาทตาควายนะครับ โอ้ ครับคุณผู้ชม เส้นทางขึ้นไปโอ้มีหิน มีหินยักษ์ด้วยสวยๆด้วยนะครับ อ้าวขึ้นไปถึงแล้วเหรอครับ
ยังค่ะหาพี่สายหาพี่สายไม่เจอเห็นพี่สายไหมคะ
อ้าวเหรอครับ ไม่เจอครับ
เดี๋ยวตรง
เนี่ย
จากตรงนี้ไปถ่ายถ่ายไม่ได้นะครับ
ครับ แต่ตอนนี้ไปถ่ายไม่ได้นะครับ
ครับถ่ายไม่ได้ตลอดแนวครับ
โอเค
จนกว่าจะถึงปราสาทครับ
โอเคได้ครับคุณผู้ชมครับคือ กฎระเบียบที่ทาง ทาง
ไม่ถึงโลครับประมาณสาม
พิพิธหารนะครับได้
สามสี่
ได้บอกกล่าวไว้ว่าเออจากหลังหลังจากนี้เนี่ยหลังจากที่ตรงที่เราลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเสร็จแล้วก็
สามสี่สิบเมตรครับ
เราก็ไม่สามารถที่จะถ่ายภาพได้นะครับ แต่ว่าเราจะมาเก็บภาพตรงนี้นะครับเก็บภาพตรงนี้ก่อนนะครับ โอ้อันนี้หางพญานาคนะครับ ครับ โอ้ เป็นหินเหมือนกับ ถ้ำผาแด่นเลยนะครับนะครับ พระธาตุอินแขวนนะครับ นี่คือพระธาตุอินแขวนสุรินทร์ โอ้สวยมาก นี่ก็เป็นทาง ทางลงนะครับเหมือนเป็น เส้นทางพญานาค นะครับ ว่ามาถึงแล้ว ครับ โอ้สวยมากเลยครับ